มาดู OBD กันนะครับ ความเร็วนะตอนนี้ผมตั้งไว้เนาะ อยู่ที่ 66 นะครับ boost เทอร์โบ เหยียบได้เท่าไหร่ไม่รู้กี่ปอนด์นะครับ เห็นเท่าไหร่ครับพี่น้องครับ ก็ลองดูครับว่าเห็นเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ผมเหยียบ อันนี้ ผมกล่าวว่าจะดูว่า boost กี่ปอนด์ นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ ผมก็ตาก็มองนะครับ มือก็ตั้งโทรศัพท์ไว้ นะครับ อันนี้วิ่งที่เกียร์4นะครับ เกียร์4ก็ลองดูนะครับว่า boost รีโวอันนี้วัดจาก OBD นะครับ OBD ที่ผมมีตอนแรกไม่มันไม่มีปอนด์ นะครับเพิ่งมามีปอนด์ผมเพิ่งเห็นนะครับ <laughs> ใช้มาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบปอนด์ด้วย แต่อาจจะปอนด์ไม่นิ่งเท่ากับเข็ม นะครับ อาจจะปอนด์ไม่นิ่งเท่ากับเข็ม เพราะฉะนั้นอย่าดราม่ากันนะครับ อันนี้ผมก็อีกมือหนึ่งก็ตั้งไว้แต่ผมก็ไม่ได้ดูหรอกเมื่อกี้กี่ปอนด์นะครับ ก็ลองไปดูเอาละกันนะครับ ตรงไหนที่พอที่จะดูได้ก็ลองไปดูนะครับ เพราะว่ารีโวนี่ผมตั้งไว้ประมาณ 15 ปอนด์กำลังสวย แต่มีคนที่เอามาเซตแล้วบอกว่า 18 18 นะ อันนี้ผมก็เมื่อกี้ผมกดไม่เต็มนะ ถ้ากดเต็มมาจากขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมใช้คันเร่ง Eco Mode ด้วยนะครับ อาจจะไม่เต็ม 100%นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าว่ากันนะ เดี๋ยวถ้ามีระยะทางยาวๆ เดี๋ยวผม ลองให้ FC ได้รับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย